อ่านักเรียนชูขึ้นค่ะ ชูดอกกุหลาบของเรานะคะ ชูขึ้นค่ะ ชูดอกกุหลาบขึ้นยิ้มได้นะคะ เฮฮาได้เลยนะคะ เฮ้ ค่ะ เมื่อกี้แอบได้ยินว่าจะมีคนเอาดอกกุหลาบไปใช้ต่อนะคะ จะแอบไปมอบให้ใครหรือเปล่า
แอบมามอบให้ครูวุฒิได้นะครับเฮ้ย
อ่าเฮหน่อยค่ะ ถ่ายบูมเบอแรงค่ะ ดุกดิกดุกดิกได้นะคะ ดุกดิกไว้ก่อนนะคะ อย่าหยุดนะคะ สั่นๆไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ากล้องยังเปิดไม่ติดนะตอนนี้นะคะ ยังไงสั่นเตรียมไว้ก่อนได้เลยนะคะ สวยมากค่ะ ดอกกุหลาบตัดกับกับสีชุดนักเรียน สวยมากค่ะ ตอนนี้ สายจนดอกกุหลาบหักไปแล้วนะคะ อ่า
ก็จะได้จัดพิธีอำลาสุดท้ายแล้วก่อนที่นักเรียนชั้นม สาม และชั้นม หก จะจบจากโรงเรียนกรับใหญ่วกุศลกิจพิทยาคมไปครับ นักเรียนทั้งหมด ยืน เพลงสแตนบายนะครับ สำหรับที่ม หก นะครับเราก็จะได้ลาคุณครูเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับและชั้นม สาม ก็เช่นเดียวกันนะครับนักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอ เพลงครับ เมื่อกี้สองนะครับเมื่อกี้สอง <laughs> เมื่อกี้สอง เมื่อกี้นักเรียนยัง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพครับ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับ อ่ะ คณะครูนะครับร่วมร้องเพลงได้เลยครับใครจะเอาไมค์ครับ
เดินทางมาตั้งไกลแสน
ไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลาก ปรบมือได้นะครับ
เฝ้าสวรรค์
ปรบมือหน่อยเลย
ต่างต้องออกเดิน
เราจะจากกันแล้วนะครับ
ไกลแต่ฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอเตรียมตัวไว้
มีคน
เธอแม้ไกล
เท่าไร
ไม่ว่ายังไง
เมื่อไรเราจะกลับมาพบกันอ่ะ ปรบมือหน่อยครับ
ทดสอบอ่ะครูร้องดังๆหน่อยครู
ลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน แค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เธอจับมือกับฉัน แค่ใจไม่หวั่นรักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นจากคืนนี้ไปไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
ลาก่อน แล้วพบกันเปิดเทอมนะครับมสาม อย่าลืมนะครับนักเรียนที่ไม่ได้เรียนที่นี่แล้วไปต่อที่อื่นเดือนธันวาเรากลับมาพบกัน บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไหร่เรายังจะคิดถึงกัน เออแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอยังจำกับฉัน ทุกนั้นได้ไม่หวั่นรักมันให้เธอผ่อนคลาย เออแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไหร่เรายังก็เป็นเพื่อนกัน แต่แค่เพียงคำลา ต้องทำถึงตาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน นักเรียนก็ถ่ายรูปร่วมกับผู้ปกครองนะครับญาติมิตร ที่มาร่วมแสดงความยินดี ให้กับนักเรียนด้วยนะครับถ่ายในหอประชุมได้เลยนะครับผู้ปกครองครับที่มีดอกไม้ที่มี อ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับ เข้ามาถ่ายที่หอประชุมได้เลยนะครับท่านผู้ปกครองนะครับ อ่าแล้วเรียนพาผู้ปกครองมาถ่ายรูปในหอประชุมได้เลยนะครับ วันนี้เป็นของเรา อ่ายกมือหน่อยยกมือหน่อยลูก มหกนี่ห้องละสองสามโต๊ะเลยนะลูกธันวาเอาหกกัน เราจะมีวงดนตรี ที่ขึ้นชื่อนะครับมาเล่นให้ดู อย่าลืมทำเนียบรุ่นของแต่ละรุ่นนะครับ ไปเปิดดูได้ในวารสารโรงเรียน เอาเฮ้ยไอ้กลุ่มนี้ยังมีสองตัว
ถึงกัน
ติดรอผู้กำพลน่ะ ผู้กำพลตามอยู่
ไม่ว่า ยังไงเรายังจะกลับมาพบกัน เธอจะมีกับฉัน พูดด้วยใจที่หวั่นมันเหมือนเธอ
เดี๋ยว